What does it take to become a W W E superstar?
If you smell what The Rock is cooking. The champ is here! Give me a hell yeah.
It takes great athleticism.
The attitude adjustment! How is he doing it? The Swiss Superman flying uppercut.
Strong ring psychology.
What on earth? Can you imagine looking <laughs> across the ring and seeing Bray Wyatt coming at you like that? Bank statement locked in.
And the ability to make the crowd your own.
The Yes Movement is in full effect.
You must always strive to improve your skills.
My goodness, you're not... What? Salina Del Sol from the top of the ladder!
Only when you excel at all of these things will the W W E Universe embrace you as a true superstar.
Trying to make it back to his feet, but he's being stalked by his opponent.
Watch out here.
Look at this double drop kick right into the corner.
Oh, man. He's in big trouble now, and it looks like I think he's feeling it. Yes, he's going to the top, Cole.
This isn't gonna be pretty. Ah! Right to the midsection. That'll break a rib. This could be it. Here's the cover. Hook of the leg. And it's over.
Man, oh, man. Off the top rope with such, such force and velocity, and there it is. He's the champ. Wow, what a victory.
Huge victory here tonight.
มวยปล้ำคือศิลปะการต่อสู้ อย่างหนึ่งที่มีมายาวนาน
And the celebration continues.
วันหนึ่งผมได้มีโอกาสไป ดูการแสดงมวย
Listen to the response from this,
ปล้ำ ของจริง
this huge crowd here tonight.
ผมอยู่ติดขอบสนามเลยทีเดียวกับ เพื่อนของผมอีกสองคน
All his buddies waiting for him out here at ringside
ผมได้มีโอกาสจับมือกับดาราดังมากมาย
to congratulate him. Good job.
และนั่นแหละคือผม ไอ้เสื้อ ดำคนกลาง
Well, he earned that win.
แล้วก็เพื่อนอีกสองคน
Yeah, that was big. That was big.
ผมมีความ ใฝ่ฝันว่าผมจะเป็นนักมวยปล้ำอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ ตั้งแต่วันนั้นผมก็ได้คิดว่าจะไปสมัครดู
Someone to look up to, huh?
และวันต่อมา ผมก็ได้ลองไปยื่นใบสมัครให้กับสตาฟที่นั่น นี่ครับ ช่วยเช็คให้ผมหน่อยนะ โอเค ขึ้นไปทดสอบเลย ได้เลยครับ วันแรกผมก็ต้องทดสอบว่าผมมีสมรรถภาพพอที่จะขึ้นปล้ำโชว์ได้หรือไม่ ว่าไงเพื่อน
Bring it in.
เอาละรวมพล เขาให้ผมจับคู่กับเพื่อนของผม แล้วก็ลองฝึกซ้อมกัน ถือจะเป็นการซ้อมก็เถอะ ผมก็ไม่อยากจะทำลายเพื่อนของผม มานี่บิดแขน clothesline ดี ดี ที slam แล้วก็ chokeslam มันนี่ ห้อยแล้วทิ้ง มันนี่ดมตีนก็ดูเป็นไง หอมไหม หอมบ้าล่ะ ฮะ ดมเข้าไป slam อีกทีนึง มารอ รอ ลองอยู่
Go get it.
หยิบแล้ว chokeslam อีกทีนึง ปิดฉาก อืม แล้วก็กดเลย ยกขาขึ้นแบบนั้น เรียบร้อย ตายยังเขียด ชิวๆครับ เกมนี้ มวยปล้ำ สองพันสิบเจ็ด ไหนเพื่อน ฝีมือเก่งนะ อืม เป็นไงล่ะหน้า โดนเหยียบซะขนาดนั้น ศึกต่อมาผมต้องทดสอบรับมือกับโจนักมวยปล้ำตัวจริง ซึ่งเขามีน้ำหนัก เยอะเลยทีเดียว
Okay, this is it. We want to see how you fare against a real superstar.
โอเค เนี่ยละ เราอยากจะให้นายเจอกับซูเปอร์ส ตาร์ตัวจริง
Show us what you can do against Samoa Joe.
แสดงให้ดูว่านาย สามารถยืนสู้กับโจได้นานแค่
This is your first real test, and it will tell us where you stand.
ไหนเพราะฉะนั้นนี่คือการทดสอบจริงของนายครั้ง แรก
So take it seriously.
เพราะฉะนั้นจริงจังหน่อยละ ถ้าผมโดนโจกด ผมอาจจะลุกไม่ขึ้นเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบนะโจ โอ้โหย reverse ได้เหรอ ฮะ
Looking good.
อือหือ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย กินหมูกระทะมาบ่อยใช่ไหม ฮะไปนู่น มานี่หันหลังมา โอ้โห อะไรพี่ หลังแอนใช่ไหม มานี่ผมนวดหัวให้ headbutt headbutt นะ กระทืบไม่โดนอีกกระทืบเท้าหรอก อืม กระทืบจริง ข้ามศพก่อนเด้งเชือกมากระทืบเอาไม่โดน
Nice, nice. That's what we want to see.
ทุบหลังเลย จับคอ อุ๊ย reverse แก้บ่อยได้จังวะ โอ๊ย กดเร็วไป โอ้ย ตบหลังแอน อืม มีเตะซ้ำด้วย เฮ้ย อืม จะทำอะไร จะเตะอีกรอบอะ ไม่ได้แดก หืม เก่งใช่ไหม
Come on, kid.
อืม มานี่ ไป ทัวร์ข้างล่างหน่อยไหม ตามครับ มาโจ ผมจะเป็นนักมวยปล้ำอันดับหนึ่งของโลก ผมจะมาหยุดที่คุณไม่ได้ ตบ ตบ ต่อย ตบ
If you want to be a W W E superstar,
ตุยท้อง เฮ้ย อือหือ ตบคืน
now's the time to show it.
กดช้าไป อือหือ โดน suplex เข้าไป มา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  เฮ้ย กดไม่ทันน่ะ เอื้อ เต็มอก เฮ้ย กดไม่ทันอีกแล้ว เอื้อ เต็มแขน เฮ้ยกดได้ครับตอนนี้ ปล่อยกูโจ มานี่ โอ้โหมึงเก่งจังเลยวะ
Keep it up.
เฮ้ยมุมกล้องบัง เออโจโอ้ เอออย่ากระทืบผมโจผมยอมแล้วเออ มีเซ็นเซอร์ด้วย หัวแบะแล้ว ตอนนี้ครับ อย่าอย่ากระทืบไข่ผม อืมกระทืบท้องน้อย
Nice, nice.
เฮ้ย
That's what we want to see.
มันยังไม่หมดหลอดเขียวเลยอืมตบเข้าไป เตะหลัง ทืบ เอาไงดีวะสี่เหลี่ยมค้างแล้วกันตบเข้าไป ตบเข้าไปเอาจับลุกขึ้นมา ตบหัว อืมเบิร์ด กระบาล
Looking good.
มึงกล้าตบหัวกูได้ไงวะ โหพ่อมึงกูก็ตบหัวทิ่มมาแล้วมานี่ มานี่ไอ้อ้วน เหยียบเขาให้ใครจะใหญ่กว่ากันครับดูตัวเรากับตัวมันใครสูงกว่ากันดู เออมานี่กูนี่เท่าอันเดอร์เทเกอร์เคนนี่เรียกพี่บอกเลยมาขึ้นไป กิ้งตาม ดู
Go get it.
ดูเพื่อนกูสามคนนั้นกูก็อัดมาหมดแล้ว มานี่ ลุกขึ้นมา เอื้อ โอ้ยจุก ทำอะไรอือหือ จะจับกูลุกเหรอ โอ้โหจับท่าล็อกด้วยครับ ต้องจุกหนีแล้วจังหวะนี้ ไม่ได้แดก มานี่มานี่
Show me why you want to be here.
อืมกูแก้ได้ เตรียมตัวโจเฮ้ยสู้เพลก ต้องขึ้นเชือกแล้วจังหวะนี้ เตรียมตัวโจ ไม่ถึงให้มันรู้ไป เมื่อไหร่มันจะแดง มานี่กูเล่นหัวเป็นหลัก เช็ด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 หัว หัวเปื้อนใช่ไหมล่ะ
Go get it.
หัวเปื้อนใช่ไหมล่ะ มันแก้ได้จังไรอือหือศอกหลัง มานี่ reverse หน่อย เตรียมตัว โอ้โหย อ้อ เอื้อ เฮ้อ ไม่ไม่เฮ้ยมันทำได้ไงมันทำได้ไง มานี่เออต้องใส่ท่าไม่ตายแล้วอ้อ
Looking good.
โอ้โหมันตบใหญ่เลยเว้ย เอ้ยเออ ผมได้ท่าไม่ตายรองแล้วตอนนี้ ต้องหาโอกาสใช้ให้ได้ ต้องหลุดจากตรงนี้ก่อนเอาเอาจุกจุกมาจุกจุก จุกจุกอ่าไม่ดันไม่ได้แดกไม่ได้แดก มานี่ ผมจะจับมันลุกขึ้นแล้วใส่ท่าไม่ตายแม่งเลยมานี่ไอ้โจ
Nice, nice. That's what we want to see.
ลุกขึ้นมา เฮ้ยโอ้ไม่โดนอือหือโดนซูเพล็กแล้วเอื้อ เฮ้อหลบได้เว้ย ชกอือหือเก่งจังเลยวะ บอทนี่มันเก่งนะครับ เออ หลอกล่ออะไรไม่ได้ไม่เหมือนกับ player
Okay, don't let up now.
อือหืออือหือโอ้โหกูปิวเลย โจมเก่งจังวะ อ่า มึงดูเพื่อนกูที่กูอัดมามึงดูมึงดูไอ้เสื้อฟ้า มึงดู ดูตีนกูนี่มานี่ มานี่ ใส่ท่าไม่ตายเลย
Come on, kid.
อื มท่าไม่ตายหลักลุกขึ้นมา suplex โอ้ suplex ไม่ได้ โอ้โดนต่อย เฮ้ย headbutt มามานี่โอ้โหโดนก่อนครับ เอื้อ suplex เข้าไป กดเลยเหรอ อืมติดเชือก เอื้อ
Show me why you want to be here.
อ๋ อ โจกินเต่ามึงนี่อ๋อเหม็นเว้ย โอ้สวนมะนาวอ่ะอืม เล่นท่านี้ใช่ไหมมันนี่ ดี ดี ที เออ เป็นไงแล้ว ดี ดี ที
Come on, kid.
ชาร์จ stamina แป๊บเต็มละ เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว ลุกขึ้นมามึงอะ มานี่ ยอมยังยอมยัง จับขึ้นมาชาร์จแม่ง อืม
Do you want to be a W W E superstar?
ไอ้ การละ suplex
Now's the time to show it.
กดเลย ยอมสโจ วัน เดือน กูว่าแล้ว กรรมการนับอาภาษาอะไรวะเนี่ย นับช้าอย่างงี้ นับช้าใช่ไหม เช็ดเช็ดเช็ด
Looking good.
เตะหลัง ยอมยังโจ ยังไม่ยอมเหรอ ทำไมนายไม่ยอมเราอ่ะฮะหัวนายส้มแล้วนะเช็ดเช็ดเช็ด แล้วเตะหลังเตะหลังเตะหลัง เฮ้ยมานี่นวดคอให้ ยอมยัง
Show me something.
ยอมยัง
Make it happen.
ยอมยัง ยอมสิวะ คอหักแล้วเว้ย มานี่มึงลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเลย มานี่โอ้โห อือหือจอห์นชีน่าเหรอโอ้โห โดนแล้วโดนแล้ว ยังมีสีเหลืองอีก เฮ้ยไม่โดนอือหือ
Okay,
เต็มหลัง เลย
don't let up now.
โอ้โหโจมึงโหดแท้เหรอมึงโหดแท้เหรอ มานี่ มานี่ทำหน้ามาอืมศอกหลังหน่อย จับทีโอ้ เฮ้ยทำอะไรกูทำได้อย่างท่ามึงอะมานี่อีกรอบไปไงเอาไปไงเราโอ้ อ๋อ ดิ้นหลุดเหรอโอ้โหมีกับหลังตีด้วย
Show me something. Make it happen.
ท่าเยอะนะ อือหือท่ามึงสวยมาก มึงทำอะไรกูมึงจะทำอะไรตู หิ้วกูไปไหน นี่โดนบอดอัดเอื้อ โอ้ยจมูกกูหักอีกรอบ เฮ้อเอื้อ โอ้โหกดเร็วไป อือหือตัว
You want to be a W W E superstar?
เข่าหนักมาก
Now's the time to show it.
มึงใส่สนับเข่าปะเนี่ย เฮ้ยใส่สนับเข่าเปล่า หลับไป หลับไปเลยมึงอะ เออนะกิ้งไว้อือหือเต็มท้องอือหือ เฮ้ยมานี่ reverse ป้าบ
You can do better than that.
ไปข้างล่างไปมึง อะ ไปข้างล่างไป รู้ไหมกูน้ำหนักกี่ปอนด์ให้ทาย สี่สิบล้านปอนด์ อืม เจ็บอกใช่ไหมเจ็บใจอะเจ็บใจเจ็บใจเฮ้ยอะไร ดี ดี ที เข้าไป มันคือการซ้อมเพื่อนอย่าจริงจัง
Nice, nice.
นะอย่าจริงจังอุ๊ย อะไรแดงๆอ่ะ
That's what we want to see.
มานี่เฮ้ย อ้อรูปขาอีก อ่ะ มาเน่ อีกิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุน อืมเฮ้ยเผลอ เอาไม่มีของเลย ไม่มีของไม่เป็นไรครับ
Looking good.
หืมขึ้นมาดิวะ เดี๋ยวไปรอมันบนเวทีดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็หัวแดงแล้วผมอาจจะหัวแตกได้นะ ใช่ไหมเพื่อนนายที่โดนฉันอัดอ่ะอ้าวมาแล้วเฮ้ย ดี ดี ที อีกรอบนึง อืมเรียบร้อยไหม เรียบร้อยหรือเปล่าไม่รู้
Show me why you want to be here.
ที่จะรู้ต้องอัดมันเข้าไป อัดมันเข้าไป <laughs> เจ็บใจใช่ไหมรอโจ เฮ้ย ดี ดี ที อีกรอบ อืมขานี่ถึงกับชี้ฟ้า เอาถืบว่าว โอเค ยอมยัง อืม ยังไม่ยอมอีกเหรอ
Nice, nice.
เฮ้ยแย่ จริง
That's what we want to see.
อืมเช็ดเลือดให้นะเช็ดเลือดให้ นอนลงไปซิ โอ้เช็ดเลือดให้ไง มาเน่ เลือดไม่ไม่หมดสักที เฮ้ยแย่จริงนะโจนะ โอ้โอ้ถึกเบ้ามานี่ลุกขึ้นมานะโจนะ มานี่มา เดี๋ยวพาขึ้นหวัน
Show me why you want to be here.
แสดงให้ฉันเห็นว่าทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ ผมจะแสดงให้ดู headbutt reverse ไม่ต้องไปไหนโจ พอแล้วมึงขึ้นมา อืมเออเข่าสุดเลย มาลุกขึ้นมา
You want to be a W W E superstar? Now's the time to show it.
ถ้าอยากเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็ตอนนี้แหละได้เวลาโชว์แล้ว เดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูท่าที่ได้มาจากเคน เคนคือพ่อผม ส่วนอันเดอร์เทเกอร์เนี่ยคือปู่ เออ จับกดเลยชนะแน่นอนครับตานี้ ยอมแพ้ซะไอ้สวนมะนาวเดี๋ยวมันก็ตายหรอก เรียบร้อย ฮึ จิบจิบ มวยปล้ำสองพันสิบเจ็ด อ้าวหายหัวแตกก็เหรอเพื่อน กิ๊กหลุนหลุน
There are many paths to superstardom in the W W E. Will you take the high road?
An incredible journey. So many obstacles. And in the end, it's all worth it.
Will you take the low road?
Rollins took out Reigns.
What is going on here?
Figure eight, Flair at Sasha. Becky tapped out. Charlotte is champion.
Or will you take a more unconventional path?
This is my game.
Will you try to win over the W W E Universe? Or will you turn the W W E Universe against you?
I don't need any of you.
Will you make it to the top of the W W E via hard work and effort?
The impossible dream has become reality.
Or will you take shortcuts?
Rollins with the heist of the century. Randy Orton has cashed in Money in the Bank. Randy Orton is champion.
No matter which path you choose, the most important thing is to make it memorable.
Oh my God!
Make the universe remember your name.
Austin three sixteen says I just whipped your... If you smell what The Rock is cooking!
And make them look forward to your match every week. Who will you become?
SmackDown ว้าว เย้ขอเสียงหน่อยทุกคน
Well, ladies and gentlemen, it's time for SmackDown.
ขอต้อนรับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่
Coming to you live from Hotlanta,
มวยปล้ำประ จำปีนี้
deep in the heart of the South.
ค่ำคืนนี้คุณ จะได้พบกับการปล้ำที่
We've got one of the best lineups in W W E history,
โหด และ ก็
so stay tuned.
hardcore อย่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
And what a great way to start us off. Singles match on tap next.
บิ๊กโชว์ปะทะ เอ เจสไตล์
We have one of the best talents on the roster to date.
In a match I am sure we will not soon forget.
คือแมตช์ แรกของค่ำคืนนี้ simulate เลยดิ simulate ไปเลย โอเค บิ๊กโชว์ชนะใช่ไหม ต่อไปคู่ของเราครับ นั่นไงล่ะเขาละคนที่จะแข่ง
There he is, King,
ในแมตช์ต่อไปนะครับผม
getting set for one of the biggest matches of his career.
แม่มีการเดินจับมือซูเปอร์สตาร์คน
Looking past all the other superstars and, uh,
ดังๆคนอื่นๆซะด้วย
uh, kind of get the cold shoulder there to those two.
แมตช์คืน นี้ต้องเป็นแมตช์ที่มันที่สุด แน่เลยครับผม
This is gonna be a great match. Oh, man, I can't wait to see these two go at it.
และนี่คือ การปะทะระหว่าง Puzzle Over กับ Doll Singular ในศึกสแมคดาวน์ค่ำคืนนี้ ขอเปิดตัว Puzzle Over
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Thailand, weighing in at three hundred fifty pounds,
นักกีฬา จากประเทศไทย บอกน้ำหนักส่วนสูงเรียบร้อยครับผม
the Superstar.
The Superstar
Oh, I can't wait to see this one.
The Atlanta crowd really looking forward to seeing this one.
ตอนนี้ต้องต้องแบบหาทางที่กลายเป็นซูเปอร์ซูเปอร์สตาร์นะครับ ให้เต็มตัวให้ได้ โอเคขึ้นเวทีซะ นี่คือการขึ้นเวทีโชว์ครั้งแรกของผม ผมตื่นเต้นมากครับ ผมขอลูดเชือกแก้เขินแป๊บนึง อืม ไม่ได้อายที่คนเยอะนะ อายตรงชุดตุนเนี่ยแหละ ไงเล่า ขอเสียงกรี๊ดหน่อย เฮ้ยจักรแลขาวไหม เอาปากมาหรือเปล่า เฮ้อ ไหนคู่ต่อสู้อ่ะ ออกมาดิ โห ดูเพลงมันอลังการมาก
And weighing in at two hundred eighteen pounds, Dolph Ziggler.
ด อซิงเกอร์
I don't think there's anything more exciting than a W W E singles match.
I love them.
มาเลยไอ้ นี่เหรอที่จะโดนผมอัดใน
This is gonna be a great one.
ค่ำคืนนี้
This is what it's all about. Two competitors going head to head.
มามึงไม่ต้องพูดมากมึงขึ้น มาเลยมา เออนะเอาเข้าไปลีลาเข้าไป โอ้โหเสียงกรี๊ดลั่นฮอ ของมาแน่อยู่แล้วครับเราเพิ่งเคยขึ้นปั้มครั้งแรก นี่คือโอกาสอันดีที่เราจะต้องล้มไอ้หมอนี่แล้วก็เอาชื่อเสียงให้ให้กับเราให้จงได้ คนดูนี่มีนิ้วป่ะเนี่ย ผมกะว่าจะใส่ ดี ดี ที ก่อน ป๊าบ
There's the bell, and here we go.
ดี ดี ที เข้าไปได้ผลแน่นอน
We're all along for the ride on this one, but make no mistake about it,
มานี่ เฮ้ยมัน แก้ได้เหรอ
we're going to have a winner.
โอ้โหมันเก่งเหมือนกันนะ
Yeah, this is a marquee match with a lot of pride and professional reputation all on the line.
เนี่ย แต่ผมย่อมเก่งกว่า ดีดี ที ไปอีกหนึ่งรอบ
The greatest sports entertainment in the world.
จัด ไป
And one last thing,
กระทืบ อือหือเป็นไงเล่า
these Hotlanta fans are ready for some hot action, and it looks like they're gonna get it.
ตอน นี้ เรตติ้ง ขึ้นอย่างเห็นได้ ชัดเฮ้ย ดี ดี ที อี กรอบอือหือเรียบร้อยหัวทิ่ม
Oh, big D D T.
ขึ้นเชือกครับผมตอนนี้ ทิ้งตัวลงไป
As we get started, what has to be going on in the mind of Dolph Ziggler? All things considered, how do you feel about a title run for this young man?
ดอฟ ซิกเกอร์แล้วฮะ มันแก้ได้อีกแล้วครับ
Michael, he can beat any superstar on his roster on any given night, and I don't see why
เตรียมกดสวนเตรียมกดสวน โอ้กดสวนกดสวน เร็วเร็วเร็ว มานี่
It's tough to forget a name like Dolph
เรียบร้อย
Mostly because
แก้ได้
Ziggler won't let you.
มานี่เช็ดหัวหน่อย ตอนนี้เราสามารถอัดมันได้รัวๆนะครับเพราะมันติดลบอยู่ติดลบสถานะที่เราแก้ท่าได้เมื่อกี้ เพราะฉะนั้นผมจะอัดมันท่าที่ยากที่สุดอือมานี่
On top of that, John, these two guys couldn't be any more evenly matched
กระทืบแม่งเลย มานี่อัดเรื่อยๆครับอัดเรื่อยๆตอนเนี้ย มานี่ ดามหลังหน่อยอืมเรียบร้อยขึ้นคอม ขึ้นเชือกก่อนขึ้นเชือกก่อน เออใช่ผมจะโดดลงมาต้องถูกต้อง กระจอกมากเลยครับไอตัวนี้มานี่ดูขนาดตัวก็รู้แล้วใครเก๋ากว่ากัน เร็วเร็วเร็ว อ่าแก้ได้เว้ย มานี่ ดี ดี ที หน่อย ดี ดี ที หน่อยอืม ดี ดี ที กระทืบหน้า โอ้โห ดี ดี ที สองทีสามทีโอ้โห แก้ได้เลยครับเนี่ย เฮ้ยทำอะไร ต่อยหัวนม โอ้โหเหยียบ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 เรา เอออ๋อ อ่า เฮ้อ จะเอาเหรอหลบได้นะอย่างนั้นน่ะ โอ้มีกวักมือให้ลุกขึ้นด้วยครับลุกตามเลยครับอย่างนี้ลุกตาม อย่าได้เกรงกลัว โอ้โหโดนเต็มหน้า หลบทัน ดี ดี ที ไปหนึ่งทีท้วนเรียบร้อยจับมาใส่ท่าไม่ตายหน่อย เป็นท่าไม่ตายลอง ลุกขึ้นมา มาไอหัวเหลืองมานี่สแลม
He's out. There it is, the finisher. This could all be over
ท่าไม่ตายท่าไม่ตาย จับคอบีบ ยกขึ้นเอ้ย แก้ได้ แก้ได้เหรอ มานี่เก่งนักใช่ไหม ลงไป หืม อ้าวมันแก้ได้แล้วครับ มันหาจุดแดงเจอก่อน โดน headbutt
ต
กเฉย เอากดไม่ได้โอ้ มันได้ทำให้ตายแล้ว สวยมากๆเฮ้ยมันจะชาร์จผม ท่านี้ไม่เคยใช้ได้กับ Puzzle Over จำไว้ สวนเข้าให้ มาเน่มึงมาเน่ เวียง จับสแลมเลย เรียบร้อย มาเน่ ยังจะหลุดอีกนะยังจะหลุดอีกใช่ไหมเฮ้ย ไม่อย่าหมุนหัว ลากไปไหนอีกแล้วโอ้โหเห็นตูดชัดเจน กดไม่ได้ถึงหนึ่งหรอกบอกเลยอัดจูนแค่นี้ หลบได้ จับ หน้าทิม เดี๋ยวชาร์จ stamina แป๊บครับ Puzzle Over
Body has to be broken right now.
มาดิ
That's a classic textbook maneuver.
Headbutt
Exactly the way it should be done. Uh-oh, big move coming.
และนี่คือท่าที่ได้รับมาจาก Undertaker กับเคน
We know what this is.
ยกตูดขึ้นแล้วก็ทุ่ม
That's it. He's out. Oh, wow.
ดูภาพช้ากันอีกรอบนะครับ หน้าแทบสั่น หน้าแทบ สั่น
Hey, one more time, just in case you missed it.
จับกด เลย
Here's the cover for the win.
นั่นแหละ
I don't believe it. This one's over.
และนี่คือผู้ชนะของค่ำคืนนี้ เย้
Here's your winner,
ว้าว
the Superstar.
Big win here to start the show.
ศึกแรกก็ชนะเลยครับ
I have a feeling they're gonna be talking about this win for a while.
มาดีก็อย่าง นี้แหละนะ
Well, that was indeed a great match, and I think it's worth emphasizing how huge this victory is.
นักมวยปล้ำดาว รุ่งพุ่งแรง สามดาวครึ่ง ได้อยู่อะนะ คู่แรกนี่บิ๊กโชชนะนะครับผม แล้วก็คู่ต่อไปนี่ผมชนะนะ คู่ต่อไป simulate เลย ป้าบแจ็คชนะ เคนกับไอ้นี่เหรอ หุ้ยเคนแพ้เฉย ต่อไปไอ้นี่กับกับใครเนี่ย สตราดัส สตราดัสชนะ ไอ้ขวามือนะครับชนะ บารอน เอาบารอนแพ้เฉย คนขวามือชนะนะครับ ผมมีกี่คู่เนี่ย โอ้โห ขวามือชนะครับ คู่นี้ ต่อไปจอห์นชีน่ากับฟิน จอห์นชีน่าชนะ มีทั้งหมดสามคนสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีทั้งหมดแปดคนนะครับ ตอนนี้เหลือแปดคนแล้ว แล้วแปดคนนี้ก็ต้องมาสู้กันนะครับ เพื่อหาแชมป์ในศึกสแมคดาวน์ค่ำคืนนี้ แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ